สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขวัญแก้ว story กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของรอยรักรอยลวงนะครับ บทที่สิบสอง คุกคาม เหมียวเตียงออกจากบริษัทหลังห้าโมงเย็นเล็กน้อย เธอขับรถออกไปโดยหารู้หรือไม่ว่า พ่อของเธอได้ให้คนคอยติดตามไปทุกฝีก้าว รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู จอดสนิทหน้าผับ รถของคนที่ติดตามเธอจอดไม่ไกลออกไปเท่าไหร่ เธอเดินเข้าไปข้างใน สายตาสอดส่องไปทั่วพื้นที่ แต่ไม่เห็นวี่แววของคนที่เธอหมายปอง เมื่อดูอย่างแน่ใจแล้ว เธอเดินขึ้นไปยังชั้นบน ซึ่งเธอคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในห้องทำงาน เชิญครับคุณผู้หญิง ชายหน้าประตูพูด เธอจำสองคนนี้ได้ คนที่เธอทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาล สวัสดีค่ะ วันก่อนขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรครับ วันหลังเบามือหน่อยก็ดีนะครับ ค่ะ ว่าแต่ธารเหนือมีแขกหรือคะ ครับ แต่คุณธารเหนือบอกว่า ถ้าคุณผู้หญิงมาให้เข้าไปได้เลย ขอบคุณค่ะ ร่างเพรียวเดินเปิดประตูเข้าไป ทันใดนั้นเธอเห็นนายตำรวจหน้าตาคุ้นๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ลูกสาวของท่านอัคคี ไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้ค่ะ คุณเหมียวเตียงอายุมากกว่าผมตั้งหลายปี เดี๋ยวเหอะ นี่มันแฟนฉันนะเว้ย ขอโทษที ใช้คำว่าพรรษาที่สูงกว่าก็แล้วกัน หยุดไปเลย ใช้คำว่าอะไรก็ไม่เหมาะสมทั้งนั้นแหละ นี่ทั้งสองคนรู้จักกันอยู่แล้วเหรอคะ เออ ครับ เราเพิ่งนึกออกว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็ก ธารเหนือพูด งั้นก็ดีแล้วค่ะ ฉันไว้ใจคุณได้ใช่ไหมคะ เธอถามขณะนั่งลงข้างธารเหนือ ไว้ใจได้ครับ ว่าแต่มีอะไรเหรอครับ ธารเหนือ เธอมองไปที่คนข้างๆ เรื่องที่คุณทำกับพี่ชายและทหารรับจ้างของเขาน่ะ พ่อของฉันไม่ปล่อยคุณไว้แน่ๆ ผมขอโทษนะเหมียวเตียง ทำไมเหรอคะ ผมรู้ว่าคุณคงตัดสินใจลำบาก คุณคงเจอกับพ่อที่กดดัน ผมรู้ว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณบ้าง ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม ตัดสินใจแบบไหนก็ตาม ผมยังอยู่ตรงนี้เสมอ ส่วนเรื่องนี้ผมจะจัดการเอง มีอีกเรื่อง เอาเป็นว่าผมรู้ว่าพ่อของคุณเรียกใครมาจัดการผม เอ๊ะ ไม่ต้องตกใจหรอกครับคุณเหมียวเตียง เพื่อนของผมเนี่ยมันชอบเล่นบทนักสืบแบบนี้แหละครับ ปัง ชายหน้าห้องเข้ามา คุณธารเหนือครับ มีคนบุกรุกเข้ามาในร้านครับ พวกมันเป็นใคร ต้องเป็นคนของพ่อคุณแน่ๆ แล้วแขกล่ะ ทันทีที่รู้ว่ามีคนเข้ามา เราได้ให้แขกออกไปจากร้านก่อนหน้านั้นแล้วครับ เวรเอ้ย เกือบไปแล้ว สืบเพชร ฉันฝากเหมียวเตียงไว้กับนายด้วย ฉันจะไปกับคุณ คุณอยู่ที่นี่แหละ ปลอดภัยที่สุด เขาหันมาหาเพื่อน ส่วนแกไม่ควรเข้ามาพัวพัน ไม่อย่างนั้นเรื่องที่เราคุยกันเอาไว้ พังไม่เป็นท่าแน่ เออเออ เดี๋ยวฉันดูแลทางนี้เอง เขาเดินไปยังโต๊ะทำงาน สวมเสื้อสูทนอก เปิดลิ้นชักและหยิบขวานขึ้นมา จากนั้นก้าวมาที่เหมียวเตียง จุมพิตหน้าผากครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมกลับมานะ เขาเดินออกไปในมือถือขวานขนาดเหมาะมือ ไม่นานตัวของเขาก็ลงมาข้างล่าง ชายหนุ่มสิบคนยืนอยู่ มีธุระอะไรไม่ทราบครับ เขาเห็นอาวุธปืนอยู่ในมือ เมื่อพวกมันได้ยินเสียงเขาพูด ปลายกระบอกส่องเข้ามาที่เขา ใจเย็นๆนะ ที่นี่เราไม่ให้ใช้ปืนกัน พวกแกเห็นนั่นไหม เขาชี้ไปยังข้างบนของทั้งสองฝั่ง ถ้าพวกแกยิง อาวุธปืนที่เล็งอยู่จะทำงานทันที เขาเพิ่งติดตั้งอาวุธนี้เอาไว้ ทันใดนั้นแสงเลเซอร์ส่องไปยังหัวของแต่ละคน ฉลาดดีนี่หว่า เดาว่าแกคงเป็นพี่ของไอตัววันก่อน เป็นมึงเองสินะที่จัดการไอ้พวกนั้นน่ะ ตามนั้น มากันเยอะขนาดนี้ไม่ทราบว่าต้องการอะไรวะ กูแฟรงค์พี่ของไอ้เดฟที่มึงทุบกับไม้เบสบอลนั่นแหละ อีกอย่างนะเว้ย เป็นพี่ของนางเหมียวเตียงที่อยู่กับมึงด้วย เฮ้ยพวกมึง เอาเลย ครับลูกพี่ ชายทั้งหมดเก็บปืนและทำลายข้าวของภายในร้าน ธารเหนือยืนดูนิ่งและทำหน้าเหมือนคิดอะไรสักอย่าง มึงคิดอะไรของมึงวะ แฟรงค์ถาม แบบนี้ก็มีปัญหานะสิ ฮะ จะขาหรือจะมือดีวะ พูดบ้าอะไรวะไอเศษขยะ ธารเหนือพุ่งเข้าหาแฟรงค์ ถีบเข้าหน้าอกของเขาจนล้ม จากนั้นนำขวานที่เหน็บไว้ที่เข็มขัด จับมันขึ้นและสับเข้าไปยังนิ้วของแฟรงค์ อ้า ไอ้เหี้ย มึงตัดนิ้วกู แฟรงค์ดิ้นทุรนทุราย เขาร้องด้วยความเจ็บปวด ก็คุณมันนิสัยเสีย คิดได้ยังไงมาทำร้ายข้าวของของคนอื่น ลูกน้องที่เขาพามาด้วยยืนอึ้งกับเลือดสดๆไหลออกจากนิ้วที่โดนตัดขาด ข้างๆตัวเขาคือนิ้วที่หลุดออกไป ธารเหนือมองดูร่างกายที่ตะเกียกตะกายยืนขึ้น ราวกับหุ่นเชิดที่มีคนคอยควบคุม ใบหน้าเยเก ร่างกายกำลังอ่อนลง ยืนนิ่งอยู่ทำไมวะ จัดการมันดิ บทที่สิบสาม เชือด ยืนนิ่งอยู่ทำไมวะ จัดการมันสิ แฟรงค์สั่ง ชายฉกรรจ์ทั้งหมดกรูเข้าหาร่างหนาที่ยืนนิ่งพร้อมกับขวานในมือ แต่ทันใดนั้นเองมีหนึ่งในพวกมันนำปืนออกมา ปัง มันยิงออกไป แล้วก็มีอีกเสียงปัง เสียงจากปืนข้างบน รับการตอบสนองทันที ธารเหนือหลบได้ก่อนที่มันจะยิง คนยิงนิ่งสนิท ปืนข้างบนสังหารเขาอย่างที่ธารเหนือได้บอกไว้จริงๆ ทำให้คนที่เหลือไม่กล้าที่จะนำปืนออกมาเป็นอาวุธ พวกมันทั้งหมดใช้มีดยาวแทน เขาออกมาจากเสาต้นหนึ่ง ก็บอกแล้วไง ว่าห้ามใช้ปืน ถ้าเกิดมีใครยิงอีกคน คนนั้นเท่ากับตายไปแล้ว ดังนั้น มาสู้กันแบบแฟร์ๆดีกว่า มึงตายแน่ บังอาจทำกับลูกพี่พวกกู หนึ่งในนั้นพูด อืดอาดยืดยาดซะจริง ธารเหนือวิ่งเข้ามาหาคนที่อยู่หน้าสุด สไลด์เข่าก่อนจะผ่านร่างนั้นเขาใช้ขวานจามเข้าไปที่เอ็นร้อยหวาย ร่างนั้นล้มลงส่งเสียงโอดครวญ เขายืนขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วกว่าคนทั่วไปจะตามทัน ไหน ใครจะเป็นรายต่อไป เขาพูด อ้า ไอ้สัตว์ มึงไม่รอดหรอก ไอ้เชี่ย คำสบถกลด่าพวกนี้เกิดขึ้นเมื่อทั้งหมดวิ่งเข้าหาเขา ใครจัดการมันได้ กูให้ห้าล้าน แฝงลากตัวเองไปยังมุมหนึ่งของร้านพูดขึ้น เขากำลังมองไปยังลูกน้องที่จะทำการสังหารคนคนเดียว เพียงแต่ มีดจากฝั่งซ้ายมือจ้วงแทงเข้ามา เขาหลบทัน ก่อนจะจามขวานเข้าหน้าท้องอีกฝ่าย หมุนตัวออกก่อนจะเข้าประจันหน้ากับอีกคนที่เข้ามา ขาถีบเข้าหน้าอก ร่างนั้นล้มลง เขาตัดนิ้วโป้งมันออก เคลื่อนตัวเองมายังร่างที่เลือดออกจากท้อง เขาตัดนิ้วมันด้วยเช่นกัน จัดการไปสาม <laughs> เหลืออีกหก เรียงหน้ากันเข้ามาดิ สามคนแรกเข้ามาหาเขาก่อน มีดจากฝั่งขวาและซ้ายเข้ามาเกือบจะทันที เขาถีบร่างตรงกลางก่อนที่จะหลบมีดทั้งด้านซ้าย แต่ไม่ทันมีดด้านขวา เสียงเสื้อขาดพร้อมกับขวานกระแทกลงบนแขนของร่างที่อยู่ด้านซ้าย เขานั่งยองและฟันเข้าที่ร่างด้านขวา ทั้งสองล้มลง เขายืนตัวตรงสีหน้าไม่ดูไม่ชอบใจและเย็นชายิ่งกว่าตอนที่เขาอารมณ์เสียครั้งก่อนอีก ถ้าใครได้รู้จักเขา การที่เขาแสดงสีหน้าแบบนี้ แสดงว่าเขาต้องการเชือดทุกร่างที่อยู่ภายในนี้ให้หมด เขามองไปที่แขนเสื้อด้านขวา อีบ้าเอ้ย เสื้อตัวโปรดด้วย เขาเงยหน้าขึ้น มองอีกสี่คนด้วยสายหน้า สายตานิ่งเฉยจนน่าประหลาด พวกมึงได้กลายเป็นศพกลับบ้านแน่ พูดจบ เขาเข้าไปยังร่างที่เขาถีบกระเด็น ตบด้วยสันขวานก่อนจะจามขวานตัดนิ้วมืออีก ร่างกายกำยำยืนขึ้นพร้อมอาฆาตทุกคนที่อยู่ต่อหน้าเขา ให้ตายสิ พวกคุณเล่นใหญ่ถึงขั้นจะพังร้านผม มันหมายความว่ายังไง ต้องการร้านขนาดนั้นเลยหรือ กูจะบอกมึงให้ไอ้ธารเหนือ ตอนนี้พวกกูไม่ได้จะเอาแค่ร้านมึงอย่างเดียว พวกกูจะเอาชีวิตมึงด้วย แฟรงค์พูดอีกมือกำนิ้วห้ามเลือด เขารู้สึกเจ็บใจที่ไม่สามารถทำอะไรมันได้ ลูกน้องหกคนนอนกองอยู่กับพื้น ดิ้นอย่างหนอนที่อยู่ในกระทะไฟร้อนๆ และเลือดไหล ในมือกำขวานแน่น ร่างกายพร้อมเข้าเชือดพวกมันอีกรอบ ก็ดี คุณพูดเองนะว่าต้องการเอาชีวิตผม แสดงว่าสิ่งที่ผมทำคราวก่อนทำให้พ่อของคุณเสียหน้า ก็แน่ละ มาเฟียใหญ่ที่เป็นที่เคารพของแก๊งอื่นเนี่ย ถ้าใครเข้ามาทำแบบนี้ถือเป็นการหยามกันชัดๆ เขาสูดลมหายใจช้าๆ ที่เขาทำแบบนี้เพราะเวลาเขาโกรธเขาจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ดี ฮ่าฮ่า มึงลนลานหาที่เองช่วยไม่ได้ คุณก็ลนลานหาที่เองช่วยไม่ได้เช่นกัน ถ้าไม่รีบหนี ตอนที่ยังมีโอกาสผมรับรองว่าคุณจะอยู่ในงานศพของตัวเอง มึงนี่มัน เฮ้ยพวกมึงเนี่ยจัดการ กูให้สิบล้าน สามคนที่เหลืออยู่ดูจะหิวเงินมากกว่าสิ่งอื่นใด แต่ร่างที่ยืนอยู่ต่อหน้าไม่ใช่ว่าจะจัดการได้ง่ายๆ สิบล้านมันพอหรือเปล่า พวกมันลังเลก่อนที่ คิดมากไป ยังไงผลมันก็เหมือนเดิม ในเมื่อผมตัดสินใจไปแล้วว่าจะตัดนิ้วพวกคุณทุกคน ก็ต้องเป็นไปตามนั้น ภายหลังสีหน้าเรียบเฉยคือรอยยิ้มของบางสิ่งที่พวกมันไม่อาจรู้ เฮ้ย มึงสองคน เข้าไปก่อน คนที่อยู่หลังพวกมันดูจะเป็นหัวหน้าของไอ้พวกนี้อีกทีหนึ่ง พูดขึ้น เพื่อเงินสิบล้านเว้ย ทั้งสองหันมองหน้ากัน ไปตายซะ ทั้งสองวิ่งเข้าใส่ เสียงมีดกระทบกับขวานดังขึ้นหลายครั้งเมื่อพวกมันจู่โจมพร้อมกัน ธารเหนือคิดว่าสามคนหลังนี้น่าจะมีฝีมืออยู่เหมือนกัน พร้อมกัน หนึ่งในสาม คนกรูเข้ามาจากนั้นหลบเพื่อให้คนที่สองกระโดดผ่านตัว มันลอยอยู่กลางอากาศ เท้าของมันกระแทกเข้าหน้าอกของธารเหนือ ตึก เขาถอยร่นออกห่างจากพวกมันเล็กน้อย ขอบอกไว้ก่อนนะเว้ย ฮึ พวกกูไม่ได้กระจอกหรอก แต่ก็ต้องโดนตัดนิ้ว พวกมันทำแบบเดิมคนหนึ่งกรูเข้ามาก่อน แต่ธารเหนือรู้ดีว่าต้องทำยังไงกับคนที่เข้ามาก่อน ของมีคมกระทบกันอีกรอบ แต่เขาเร็วกว่าโดยการเตะตัดขาก่อนจะเอี้ยวตัวหลบร่างที่กระโดดมา ขวานจามลงที่ศีรษะ เขาละมาจากร่างที่นอนล้มอยู่ ตัดนิ้วมันและมาตัดนิ้วคนที่เลือดกำลังไหลออกจากหัว เขายืนนิ่งมองร่างที่แน่นิ่งไป จะฆ่าก็ฆ่าเลยเว้ย อย่ามัวแต่บ้าน้ำลาย เขาหันมาหาร่างที่ยืนอยู่เพียงลำพัง แฟรงค์หายไปจากเสาต้นนั้นแล้ว มึงเป็นใครกันแน่วะ ชายหนวดหนาถามขึ้น ที่คุณถามแบบนี้แสดงว่าคุณสงสัยอะไรในตัวผมสินะ ไอ้วิธีฆ่าคนแบบนี้กูเคยเจอในกลุ่มคนที่มีอิทธิพล แต่ไม่ใช่ของฝั่งเอเชียแน่ๆ กูถึงถามมึงไงว่ามึงเป็นใครกันแน่ ผมก็ชื่อธารเหนือครับ เป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีอิทธิพลอะไร เขามองร่างนั้น แล้วคุณล่ะ ชื่ออะไร ถามทำไม เห็นเห็นอยู่ว่าหัวหน้าของคุณหนีไปแล้ว งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า มาทำงานให้กับผมไหม เราได้ไม่ต้องฆ่าแกงกัน เดี๋ยวคนที่ผมตัดนิ้ว ผมจะส่ง นิ้วไป ยกเว้นคนที่ผมจามหัว พูดอะไรบ้าๆ สิบห้านาทีหลังจากนั้นเหมียวเตียงลงมาพร้อมกับสืบเพชร ธารเหนือ คุณเป็นยังไงบ้าง เธอถามเมื่อเข้าถึงตัวของเขา ผมสบายดีไม่ต้องห่วงหรอก ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เออ ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเว้ย ว่าแต่พวกมันเป็นใครวะ เขามองหน้าเธอก่อนจะพูด พ่อของเธอส่งคนมาอีกแล้วนะ คราวนี้พี่ของเธอมาอีก ดูเหมือนจะชื่อแฟรงค์ แล้วพี่ของฉันล่ะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่บ้านหรือไม่ก็โรงพยาบาล คุณจัดการพี่ของฉันยังไงล่ะทีนี้ ขอโทษนะเหมียวเตียง ผมจำเป็นต้องทำ เพราะรอบนี้พี่ของคุณทำข้าวของของผมพังหลายชิ้น ซึ่งเอาตามความจริงผมไม่ชอบเลย เขาละจากเธอสืบเพชร นายทำคดีการค้าอยู่ใช่ไหม การหมายถึงการค้าอาวุธน่ะ มันก็ใช่ แต่รู้ๆกันอยู่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้หรอก พ่อของพี่สาวคนนี้ดันเป็นหัวเรือใหญ่คุมตัวบิ๊กบิ๊กไว้เนี่ยสิ นายตำรวจหันไปหาเธอ ผมต้องขอโทษคุณเหมียวเตียงด้วยจริงๆ ที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ลำพังแค่อำนาจตำรวจชั้นผู้น้อยอย่างผม ไม่สามารถทำอะไรพ่อของคุณได้หรอก ถ้าอย่างนั้นกลับไปก่อนไว้ค่อยนัดคุยเรื่องนี้กันอีกที ครับ เขาพูดจบเดินจากทั้งสองไป เขาหันหน้ามองเธออีก เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ ในใจเกิดความลังเลขึ้นอย่างบอกไม่ถูก คุณหิวไหม อืม ไปหาอะไรกินกันเถอะ ผมเริ่มหิวแล้ว คุณแน่ใจนะว่าต้องการบอกฉันแค่นี้ ครับ รถปอร์เช่ขับออกจากผับ มุ่งหน้าไปยังถนนสายหลัก เขาขับออกมาจากชานเมือง เธอมองหน้าเขาสลับกับมองทาง จนรถขับขึ้นสะพาน เธอถึงรู้ตัวว่าเขาพาออกมานอกเมืองแล้ว คุณจะไปไหนหรือคะ เดี๋ยวคุณก็รู้เอง รถจอดหน้าร้านที่ชื่อว่าโรงชา เป็นร้านน้ำชาสไตล์บ้านๆ ทำให้ภาพความทรงจำย้อนกลับมาอีกครั้ง ครั้งหนึ่งเธอเคยมากับชายคนนั้น เธอสั่นหัวเพื่อให้สติกลับคืนมา ทำไมถึงพามาที่นี่ล่ะคะ ทำไมเหรอ ดูเหมือนว่าคุณมีอะไรบางอย่างนะ เปล่าหรอกค่ะ ณ บ้านหลังใหญ่ของตระกูลวัฒนะเจริญโอสถ แฟรงก์กลับจากโรงพยาบาล เขาไม่ได้ต่อนิ้วให้เป็นเหมือนเดิม เพราะว่านิ้วยังอยู่ที่ผับ ซึ่งธารเหนือได้ให้คนมาจัดการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาเข้าไปเอามันออกมากลัวว่าจะโดนฆ่าไปด้วย การทิ้งลูกน้องและหนีออกมาเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้มีชีวิตรอด ประตูหน้าบ้านเป็นแบบไฟฟ้า ซึ่งเมื่อรถของเขามาถึง รั้วไฟฟ้าเปิดเอง กล้องที่รั้วจะตรวจสอบว่าใช่รถและใบหน้าของเขาหรือเปล่า เขาขับมือเดียวเข้ามาใบหน้ายังโกรธแค้นไม่หาย ไอ้เคี้ยนั่นมันเป็นใครวะ ฝีมือมันไม่ธรรมดาจริงๆ คิดแล้วหงุดหงิดเว้ย ว้า เขากรีดร้องอยู่ในรถสักพักก่อนที่จะรวบรวมสติเพื่อเข้าไปในบ้าน เขาเดินเข้าไปผ่านไฟระย้าใหญ่ในห้องนั่งเล่น พ่อไม่อยู่ที่ห้องนั่งเล่นแฮะ เขาพูดก่อนที่จะ ก้าวเท้าขึ้นไปชั้นบน มีเสียงคุ้นๆเปล่งผ่านอากาศมาถึงเขา คุณแฟรงค์คะ สิเรียมพูด เธอเป็นคนรับใช้ของบ้านหลังนี้ ว่าไงสิเรียม คุณผู้ชายบอกว่าเมื่อคุณแฟรงค์มาถึงให้เข้าไปหาในห้องทำงานค่ะ อืม มีอะไรก็รีบๆไปทำไป เขาคิดอยู่แล้วว่าพ่อต้องให้คนมาตาม เมื่อมาถึง เดี๋ยว เขาเรียกแม่บ้านกลับมา เดฟ กลับมาหรือยัง คุณเดฟเข้าไปก่อนคุณแฟรงค์ได้สักห้านาทีแล้วค่ะ เขาโบกมือโดยที่ไม่พูดอะไร แม่บ้านเดินหายเข้าไปในครัว เขาเดินมุ่งตรงไปยังอีกด้านของทางขึ้นชั้นสอง ห้องที่อยู่ตรงนั้นเป็นห้องทำงานของพ่อ เขาเปิดประตูในนั้นมีพ่อเดฟ และเดมอน ไอ้เวรนี่มาทำอะไรที่นี่วะ เขาคิด จากนั้นพาร่างของตัวเองมานั่งลงที่โต๊ะประชุมในห้องทำงาน เป็นไงล่ะแก โดนอะไรมาบ้าง พี่แฟรงค์ได้ข่าวว่าพี่โดนมันตัดนิ้วไปเลยเหรอ อย่าว่าแต่ไอ้แฟรงค์แกเองก็ไม่ต่างกันห่วยแตกทั้งคู่ แค่ชายคนเดียวแม่งยังเอาไม่อยู่ ถามหน่อยเถอะ มึงสองคนเนี่ย เป็นลูกของฉันที่เป็นมาเฟียใหญ่จริงๆแน่เหรอ ทั้งสองหน้าเสีย ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ แค่ขอโทษเนี่ยมันไม่ได้ทำให้งานของเราดีขึ้นได้หรอก โครงการใหญ่ที่จะสร้าง ที่นำเข้าอาวุธสงครามผ่านทางแม่น้ำไม่เดินหน้าก็เพราะไอ้เหี้ยนั่นตัวเดียว มันคิดว่ามันแน่มาจากไหนวะ ผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นใครแต่ที่แน่ๆมันเก่ง มันไม่ได้เก่งหรอก พวกมึงสองคน กระจอกมากกว่า ตระกูลวัฒนะเจริญโอสถจะจะฝากพวกแกได้เหรอ ให้โอกาสพวกผมอีกครั้งครับ ได้ แต่รอบต่อไปเนี่ย หัวหน้า ก็คือเดมอน ได้เสมอครับ ชายร่างยักษ์โค้งคำนับ อีกอย่างเราจะใช้ตำรวจและนักการเมืองด้วยผู้กำกับมิตรชัยได้ไปคุยกับมันแล้วผลปรากฏว่าไอ้หมอนี่มันไม่ได้เกรงกลัวอะไรสักอย่าง ราวกับมันรู้อยู่แล้วว่าเบื้องหน้าของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พวกนี้คืออะไร น่าโมโหซะจริง จำไว้ว่าไม่ว่ายังไง เราต้องล่าตัวมันให้ได้ ประกาศให้แก๊งมาเฟียของเรา รู้ว่าใครก็ตามที่ตัดหัวมันได้ ให้มารับจากกูไปเลยยี่สิบล้าน เขาสั่งลูกชายทั้งสองสีหน้ายังคงนิ่งเหมือนรอให้เหยื่อตายใจแล้วค่อยกระชากให้ขาดภายในครั้งเดียว